เพื่อนชอบทักนะว่าแดนไป อาร์ เอ็ม แล้วเหรอ ธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
โอลิมปิก Japan เนี่ย
อืมอืมอืม
เขาทำ Speedmaster ห้าเรือน แล้วเสร็จแล้วผมดันไปมี สาม เซตก็ สิบห้า
ยังไม่รวมกับรุ่นอื่น แบรนด์อื่นและรุ่นอื่นของแบรนด์อื่น
อื่น
สวัสดีครับ SSC Timepiece กลับมาแล้วนะครับ ผมนี่นาฬิกาคู่ใจนี่ยากมากสำหรับผม
โอ้
เพราะว่าผม
ๆมีกี่เรือนครับพี่เล็ก
ผมสะสมโอเมก้าเนี่ย
อืม
มันเยอะ
ครับ
ผมไม่รู้ว่าอันไหนเป็นคู่ใจนะก็ก็ไป
กี่ตู้ดีกว่าฮะ
เออเออ
เรื่อยๆอ่ะเดาเดาเดาเล่นๆว่าผมมีนาฬิกากี่เรือน
อุ้ย
ผมเคยเห็น museum พี่ในในนั้นน่าจะน่าจะเป็นพันน่ะ
เอาเอาแค่ Speed แล้วกัน Speedmaster ผมมีกี่เรือน
ร้อยเอง
ยังไม่ถูก
Speedmaster ครับร้อยยี่สิบ
ผมว่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เรือน
อุ
อืม้
ย
ขอสักเรือนได้ไหมครับ
ไม่ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า Speedmaster โอ้แต่ถ้าคิดจริงๆ Speedmaster จะแยกรุ่นเยอะมาก
เก็บอืม
ส่วนใหญ่ของผมเป็น limited ด้วย
อ่าแล้วก็มีพวก limited ที่มันแบบโอ้โหที่ที่ต้องเปิดข้างหลังดูว่ามัน
อืมอืม
limited อะไรยังไง
อย่างยกตัวอย่างของโอลิมปิก
ครับ
Japan เนี่ย
อ่า
อืมอืมอืม
เขาทำ Speedmaster ห้าเรือน
ก็ห้าแล้วนะ
ก็เก็บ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 ครบเลยใช่ไหมฮะ
ก็ห้าแล้ว แล้วเสร็จแล้วผมดันไปมี สาม เซตก็ สิบห้า
ผมเหรอครับจริงๆเนี่ยผมชอบสายที่เป็นเป็นค่อนข้างสปอร์ต
ครับ
เพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่เหงื่อออกค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายไปนู่นไปนี่เดินไปประเทศไทยก็อากาศร้อนด้วยแล้วเป็นคนเหงื่อเยอะเพราะฉะนั้นผมจะชอบตัวที่เป็นสายยางตัวที่โปรดสุดนะแล้วก็จะเห็นใส่บ่อยที่สุดก็คือเรือนนี้นะครับเป็น
อืม อืม
AP ซึ่งเมื่อก่อนเราคิดว่าเอ๊ะ AP หรือว่านาฬิกาที่เป็นเรือนทองเนี่ย
อืมอืม
มันจะดูแบบแก่ไปเปล่าแต่พอได้เรือนนี้มาแล้วเราก็รู้สึกว่าใส่แล้วมันก็เป็นสายยางอ่ะถ้าดูตามสภาพก็คือเนี่ยผมก็ใส่คุ้มมาก
ผ่านมาเยอะ สมบูรณ์สมบัติมาก
ใช่ครับผมก็ใส่คุ้มจริงๆใช่ครับเปลี่ยนยางสายเดิมสายเดิมเป็นสายหนังรุ่นนี้นะฮะสายเดิมเป็นสายหนังเราก็เปลี่ยนเป็นสายยางบางเรือนที่ผมชอบส่วนตัวเนี่ยก็จะเป็นพวกที่สายใหญ่หน่อยข้อดีคือราคา
แต่นี้เปลี่ยนเปลี่ยนยางด้วยป่ะครับ อืม
resale ไม่แพง
ไม่แพงอืม
โดยเฉพาะราคาในเอเชียนะฮะอย่างเช่นอ่ะสมมุติเป็น
อืม
AP ก็จะเป็นพวก Royal Offshore
อ่า
พวก Offshore เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าราคาเนี่ยจะต่ำกว่าป้าย
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นผมก็จะเป็นคนชอบ Offshore เราข้อมือใหญ่เราใส่ Offshore แล้วมันขึ้นผมก็จะมีเนี่ย Offshore หรือแม้แต่แบบแบรนด์อย่าง Hublot ก็ชอบเพราะว่ามันเป็นแบบแบรนด์ที่ค่อนข้างสปอร์ตแล้วก็ใส่ไปแล้วมันก็รู้สึกแบบเต็มข้อไม้เต็มข้อมือดีนะครับหน้าเขาจะใหญ่แล้วก็ใส่แล้วมันเต็มเต็มเต็มข้อผมก็จะชอบมากอย่างอย่างอย่างแบบพวกนี้ฮะใส่ปุ๊บนะฮะ skeleton
อืม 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 อืม
นี่ใส่ไกลๆคนไม่รู้จักนาฬิกานึกว่าเป็น อาร์ เอ็ม เลยนะ
อ่าใช่ใช่เลยครับเพื่อนชอบทักนะว่า
ใช่
เฮ้ย
อาร์เอ็ม
แดนไป อาร์ เอ็ม แล้วเหรอธุรกิจสีเทาหรือเปล่า
เออ
<laughs> คือคือไม่รู้เป็นอะไร อาร์ เอ็ม แต่ตอนผูกกับว่าโหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดีๆครับผมอูโบรอยู่ครับมายังไม่
เออเออ
อาร์ เอ็ม ครับ
ตัวนี้น้องน้องแบมแบมก็มีเหมือนกันมีมีใส่เหมือนกัน
อ่าเนี่ย เนี่ยใส่เห็นไหมมันเต็มแบบ
เออ
คือข้อมือใหญ่ใส่ได้แล้วมันสี่ห้า สี่สอง สี่สาม สี่สี่เนี่ยไม่กลัวเลย
อืม จริงๆก็คือตัวตัวนี้แหละก็คือ AP หนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์ใช่ไหมฮะเออตัวห้าสิบปีอันเนี้ยก็ได้มาก็คือแบบ
ครับ
happy แล้วแหละจริงๆอยากได้สีเขียวมากกว่า
นั่นแน่ นั่นแน่นั่นแน่
เอ้ยคุณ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 ใคร
แต่คือ
อ่า
มีสีเขียวนะ
ครับ
เออ
เออคุณเจอครับผมขอสีเขียวหน่อยฮะ
โอ้ย
คือหนึ่งห้าห้าหนึ่งศูนย์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ล่าสุดนะก็ขึ้นมาจากหนึ่งห้าห้าศูนย์ศูนย์นะครับนี่
อ่าใช่ใช่ นี่
เป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องกันมาพร้อมกันห้าสิบปีก็เป็นตัวที่
พี่น้องกัน
Royal Oak ผลิตมาครบห้าสิบปีเขาก็เลย
อืม
ทำรุ่นนี้ออกมาให้มันเป็นโรเตอร์นี้
ใช่ อืม
แล้วก็ผลิตเฉพาะในปี สองพันยี่สิบสอง
อืม
ปรากฏว่านาฬิกาที่ผู้คนนิยมกันเนี่ย
ครับ
ราคาขึ้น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 เนี่ย
ครับ
ออกแบบโดย
เจอรันเจต้า
เจอราเจต้าหมดเลยนะฮะ
อืม ใช่ครับแต่ยี่ห้อของเขาเอง
เจ๋ง
อ่า ครับนั่นมันแปลกตรงนี้นะฮะมันแปลกตรงนี้
กำลังจะพูดเลยว่าจริงๆผมอะก็คือชอบเพราะว่าเขาออกแบบอันนี้แหละเออแล้วเสร็จปั๊บก็เลยแบบตามแบบพยายามแบบ
ครับ อืม
คุยกับ เอส เอ เออทำยังไงถึงจะได้หรืออะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับ
อืม
จนแบบเออได้แต่ตอนแรกก็คืออยากได้สีเขียว
อ่าสีเขียวก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกันนะครับคือจริงๆตัวที่เป็น
อืม
Royal Oak เนี่ยท็อปสุดแล้วเนี่ยก็คือ Blue
ใช่ใช่
อืมอืมเป็นตัวเรือเรือธง
Blue Royal Oak เป็นเป็นเป็นเรือธงอยู่แล้ว แต่อยู่ดีๆปี
อืม
สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเขาออกรุ่นนี้มาแล้วก็มาพร้อมกับหน้าเขียว ซึ่งทั้งโลกก็แบบ เฮ้ย มีสีเขียวด้วยเหรอ
อืม
ก็เลยแบบตื่นเต้นกัน ก็ถือว่าโชคดีนะครับผม
อืม
แล้วมันก็แล้วมันก็
แล้วก็เป็นประสบการณ์
discon ไปแล้วด้วยฮะสีเขียวโรเตอร์ห้าสิบปีคือหมดแล้ว
หมดแล้ว
ครับ
ปกติผมจะใส่ Speedmaster
อืมอืม
อ่า
เพราะนึกอะไรไม่ออกก็ Speedmaster
อ
อืม
เพราะว่ามันเยอะที่สุดืละก็ใส่
ม
Speedmaster ก็วนไปครับ
ครับ จริงๆผมใส่ วนๆนะครับ แล้วแต่การแต่งตัวของแต่ละวัน แต่ถ้าอย่างที่บอกอะคิดอะไรไม่ออกผมจะเป็นเรือนนี้
อืม
คือมันไปกับเนี่ยไปกับชุดสูทก็ได้
อืม
ไปกับเสื้อยืดกางเกงยีนก็ได้ ด้วยความที่มันเป็นสายยาง
อืมอืมอืม
มันตัดกับทองมันก็เด่นดีนะผมว่ามันเด่นดี
เด่นดีเออ
แล้วก็ข้อเสียนิดนึงของทองคือมันเป็นรอยง่ายนิดนึง
รอยง่ายอืม
มันรอยง่ายนิดนึงนะครับ แต่ก็เนี่ยเรือนนี้จะชอบติดตัวที่สุด
จริงๆช่วงเนี้ยคือใส่เสื้อตามตามวัน
ตามสีเหรอฮะ
เราเพราะเราสายมู
อ่า
<laughs> คือทำธุรกิจไง
อ่า
ครับ
มันก็จะดูว่าเออเฮ้ยใส่เสื้อสีอะไรอ่ะถ้าเกิดสีขาวก็จะใส่กับตัวตัวโรยโอตัวนี้แต่ว่าถ้าเกิดมันจะมีบางวันที่แบบเฮ้ยมันต้องใส่สีเขียวเหนียวซับนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยก็จะก็จะใส่สตาร์บัค
ครับ อืม
หน้าเขียว
อ่
อืม
อ่าแล้วก็คู่กับเสื้อสีเขียวรองเท้าเขียวอะไรอย่างเงี้ยก็เขียว
า เออเออเออ เออ
จริง
เขียวทั้ง
ดีนะ
เหรอฮะ
ตัวไปเลย
โอ
ดีดี
อะไรอย่างเงี้ย
ดีดี้นะดีนะ
ใช่ก็คือดูดูปฏิทินว่าเฮ้ยวันนี้ต้องใส่สีอะไรประมาณไหนแล้วก็จะจับ
ครับ
match
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะวนๆไปแล้วดูดูสีใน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 กลุ่มว่าเออเรามีสีอะไรที่มันเข้าอะไรเงี้ย
งั้นเดี๋ยวผมต้องไปบอกเมียผมแล้วต้องเตรียมเสื้อผ้าตามสีจะได้
เออ
ใช่ฮะ
ตามวันนะ
แล้วนาฬิกาพี่เล็กก็เรียงไว้เลยฮะว่าแบบเออเฮ้ยอันไหนมันเข้ากับวันไหนจันทร์อังคารพุธแล้วถ้าเกิดเราเองเสื้อผ้ามันยังไม่ match กับกับนาฬิกาเราก็ไปหาเสื้อผ้าให้มัน
ครับ
match
ไม่เราต้องหาซื้อนาฬิกาเพิ่ม
อ๋อ
ทีนี้น่าจะไม่ต้องเพิ่มแล้ว
ของพี่เล็กก็ไม่ต้องแล้วฮะ
<laughs> มีให้มีให้เลือกเยอะมากแล้ว
ครับเฉพาะ Speedmaster นะ
ก็ครบครบทุกวันแล้ว
ร้อยห้าสิบไม่ต่ำกว่ายังไม่นับรวมกับรุ่นอื่นนะครับ Speedmaster เป็นแค่รุ่นหนึ่งของโอเมก้านะ
อืมอืม อืม
ยังไม่รวมกับรุ่นอื่นของโอเมก้าและแบรนด์อื่น
อื่น
และรุ่นอื่นของแบรนด์อื่นโอ้โห
แต่จริงๆแต่ละยี่ห้อผมไม่ค่อยมีนะผมก็จะเก็บแต่
ฮะ
iconic ของแต่ละแบรนด์
ครับ
ๆอืมอืม
เท่านั้นเอง เพราะว่าคิดว่าก็ถ้ามีตัวนี้แล้วก็
ก็จบ
จบ
พอละ
เป็นตัวจบ
อ่าเป็นตัวจบตัวจบ
ก็อย่างอย่าง Royal Oak ผมก็ตอนนี้ก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเรื่องต่อไปของผมยากมากครับเพราะว่าผมปกติจะเป็นแฟนโอเมก้าแล้วโอเม
ครับ
อืม
ก้าปีนี้ยังไม่ประกาศตัวใหม่เลย
อืมอืม
โอ้เหรอฮะ
ไม่เหมือน Rolex AP Patek เขาประกาศออกมาหมดแล้ว
โอ้ไปหมดแล้วฮะ
โอเมก้ายังเงียบอยู่เลยฮะเมื่อวานนี้ผมไปที่บูติกเขาถามว่าปีนี้มีอะไรใหม่เขาบอกเขายังไม่รู้เลยฮะแต่โอเมก้าสมัยใหม่เนี่ยนะฮะประกาศปุ๊บต้องไลน์เลยนะฮะไม่นั้นไม่ทัน
อืม อืมอืมทัก
ครับ
เพราะตัวตัวที่เขาฮิตเนี่ย
ทักไลน์ไปเลยใช่อืม
โอ้โหเข้าคิวกันอย่างอย่างผมยกตัวอย่างนะฮะ
ครับ
ผมปีที่แล้วเนี่ยเขาจะมี Speedmaster หน้าเขียววันที่เขาประกาศเปิดตัวทางเว็บ
ต้องทักเลย
ผมทักเลยว่าผมขอเรือนหนึ่งก็เท่ากับว่าผมเข้าคิวเป็นคนแรกในประเทศไทย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฮะ
คนแรกเลยอ๋อ
อ่า
คือคิดไม่ได้จองไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
จองไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันจริงๆตอนนี้ที่เล็งอยู่ก็คือตัว World Time ของของ Patek Philippe
โอ
อ้า
ใช่เพ่ราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มเดินทางเที่ยวบ่อยอะไรเงี้ยแล้วมันยังไม่มี
อันแน่
dress watch ที่ปกติจะมีแต่เก็บแต่ตัวสปอร์ตอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมี
ครับ
dress watch สักอันหนึ่งก็เลยเล็งตัว Patek
แล้ววัสดุเลือกตัวไหนฮะ
เลือกตัวหน้าสีแซลมอนฮะแต่นี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบสอง ตัวปีที่แล้วที่ที่ที่อยากได้เพราะว่าดูแล้วเออมันก็ดูแมนหน่อยมันก็จะไม่ได้ดูแบบ
อืม
dress dress อะไรเงี้ยฮะแล้วก็เขาให้สายสายมาสองอันด้วยเออใส่ได้หลายหลายโอกาส
อืม อ่า เออไม่ดีฮะ
ใช่ครับประมาณนั้น
นั่นคือตัวใหญ่หน่อยใช่ไหมฮะ
ตัวใหญ่หน่อยใช่ประมาณ สี่สิบจุดห้า
ล้าน
เอ่อเอ็มโพเรียม
<laughs> แต่เลยแต่สี่สิบจุดห้าล้าน
อ๋อไม่ไม่บาทบาทราคารู้สึกจะสองล้านสองอะไรเงี้ยฮะใช่ที่ที่เล็งไว้
ครับ ของผมก็น่าจะเป็นตัวเนี่ยซีรีส์คล้ายๆกันก็คือยังอยู่ใน
อืมอืม
Royal Oak อยู่แต่อยากจะไปให้ให้มันไปกว่านี้เนาะก็คือจะต้องเป็นทองทั้ง
อืม
อืมอืม
เรือนก็คือเป็น Rose Gold ก็จะเป็นรุ่นใหม่ถ้าจำไม่ผิดรหัสน่าจะสองหกสองสี่ศูนย์ โอ อาร์ มั้งครับ
โอ้โหแม่นมากถามจริงตอนเรียนนี่จำได้จำเลขได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ครับ <laughs> ผมว่าคุณก็ไม่แพ้กันนะ
จำไปทำไมจำกันตัวเลขกันเก่งมาก
ผม ผมผม ผมว่าคุณก็ไม่แพ้กัน
เออ
คุณจำได้ถึงราคาป้ายเลยผมรู้เลยแบบโอ้โหคือแบบเล็งอ่ะคนมันเล็งอยู่นะ
ผมเป็นคนเก่งเลขนะตอนเด็กอะ
ครับ
เออ
แต่ตัวเลขพวกนี้ไม่เคยจำได้เลย <laughs> อย่าง Patek Philippe เนี่ยซื้อมาตัวเองก็มีอยู่ในกลุ่มแล้วนะ
ครับ
ครับ
มันรหัสอะไรเขาก็คุยคุยกัน
ครับ
เขาก็บอกอ้าวคุณเล็กก็มีนี่ ผมมีด้วยนะ
เออเออ
<laughs> จำไม่ได้รหัส เป้าของผมอาจจะฟังดูไม่ใช่
ครับ
นาฬิกาที่ปกติผมซื้อนะ
ครับ
ผมเป็นคนชอบ ห้าเก้าแปดศูนย์
ห้าเก้าแปดศูนย์
อืม
แต่เนื่องจากว่าเขา discon ไปแล้ว
ครับ
นะตอนนี้ก็ซื้อได้แต่
อ๋อ
secondary market นะครับ แล้วก็หายากมาก มันไกลตัวหน่อยอ่ะไม่เป็นไรเราก็ตั้งเป้าเอาไว้
ครับ
ถ้าเจอราคาที่ใช่แล้วค่อยว่ากัน
อืม อ่าโอเค
นี่นี่อ่าจริงนะ มันต้องเจอราคาที่ใช่และราคาที่เราแบบเฮ้ยมันเหมาะสมมันสมเหตุสมผล และตอนนี้ราคาไม่ลงมาครับ
มันหาไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยจริงๆฮะ
ห้าเก้าแปดศูนย์ นี่คนรักเขารักเขาเหนียวแน่ เพราะว่ามันเป็นปาเต้ฟิลิปที่มันสมมาตร มัน
อืม
อืม
สวยนะครับ ตัวทองนี่สวยกิ๊บ
ถ้าพูดถึงแบรนด์ที่ที่ที่ชอบอยู่แล้วนะครับ ก็คือ AP
อืม
ผมผมจะเป็นคนรู้สึกถูกโฉลกกับ AP นะครับ ตัวที่ถ้าคิดว่าอยากจะไปให้ถึงเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวแบบอ่ะ skeleton หรือไม่ก็แบบเป็น tourbillon ที่เป็นเรือนทองทั้งเรือนเนี่ยที่เป็นความฝันนะฮะ
อืม
ครับ
ว่าอ่าสักวันหนึ่งเราจะมีโอกาสเอื้อมถึง
อืม
ขายบ้านไปซื้อ AP อะไรเงี้ย
โอ้โห อย่าเลยครับ
ของตั้มก็จะคล้ายๆเอ่อพี่แดนเหมือนกันก็คือ
ครับ
AP อยู่ใน AP เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นตัวที่ที่ฝันว่าอยากจะได้แต่ก็น่าจะยากมากๆก็คือ
อ่า ตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้ฮะตัวนี้คืออันเนี้ยเราเห็นเอ็ดชีรันอ่ะเขาใส่เล่นดนตรี
อ่าเอชรัน
แล้วเรารู้สึกว่าโอ้โหแบบมันเท่มากแล้วมันเป็นสีน้ำเงินทั้งเรือนอะไรอย่างเงี้ยเออตัวเนี้ย
เออเออเออวัสดุเป็นอะไรครับเซรามิกเหรอฮะ
เป็น blue ceramic
blue ceramic
ใช่เป็น perfection calendar เนี่ยตัวเนี้ย
อืม อ่าตัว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 นี้ก็ตัวนี้ก็โหด
อันตัวเนี้ยฝัน
ตัวนี้ตัวโหด
ก็คือถ้าเกิดบอกว่ามันคือความฝันอ่ะอันนี้คือฝันเลย
ตัวนี้คือตัวโหด ก็วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานมากนะ ได้คุยกันเรื่องนาฬิกาจริงๆนะฮะ คุยกันได้ยาวกว่านี้อีกเยอะเลยนะครับ
อืม
แล้วก็โอ้โหได้ประสบการณ์จากพี่เล็กค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็คุณตั้มด้วยนะครับผมขอบคุณทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่
ขอบคุณครับ
อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าเราจะคุยกันเรื่องอะไรดีฮะ
เราจะคุยกันเรื่องการลงทุน
อ่า
เดี๋ยวมาดูว่าคุณแดนนี่จะลงทุนนาฬิกายังไงเนาะ
อ่า
โอ้อันนี้น่าสนใจน่าสนใจนะครับยังไงติดตามกันต่อ อี พี หน้านะครับ วันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ